ไหมครับว่าน้องชายของเราสามารถทำให้ยาวขึ้นได้ ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ มันสามารถทำได้จริงๆครับผม และวันนี้ผมจะมาเสริมความยาวของน้องชายผมที่ Masterpiece จริงๆผมไม่กล้าทำนะครับ เพราะผมเนี่ยกลัวทำออกมาแล้วจะแปลกๆ แต่ที่ผมทำในวันนี้เพราะผมไว้ใจ Masterpiece เขาจะทำออกมาให้ดูดีที่สุดที่สุด ผมจะให้ทุกคนดูภาพก่อนทำนะครับ 5 4 3 2 1ฮันแน่เตรียมกดหยุดรูปกันใช่ไหมล่ะไม่ให้ดูกันหรอเพราะผมเดินทางมาถึง Masterpiece ผมก็เริ่มรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คนมันกลัวเอาจริง ๆ แต่คุณหมอและพี่ๆทีมงานดูแลผมดีมากคอยให้กำลังใจผมมาตลอด ความกลัวของผมมันก็ค่อย ๆ หายไป แต่พอถึงตอนที่ผมต้องเปลี่ยนชุดเตรียมเข้าห้องผ่าตัด ความกลัวและความตื่นเต้นของผมมันก็กลับมาอีกครั้ง เอาจริง ๆ ใจผมเต้นเร็วมากเลยทุกคน แต่เราก็ต้องยิ้มสู้ครับ เดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าเรากลัว ผมขอตัวเข้าห้องไปเสริมความยาวก่อนนะครับทุกคน ผมใช้เวลาในห้องผ่าตัดไปประมาณ 1 ชั่วโมงได้ครับทุกคน หมอมือเบามากๆเลยครับ ผมจะบอกให้ครับผม คุณหมอเนี่ยเขาดูแลผมดีมากๆ ถึงผมจะสั่นกลัวแค่ไหนนะครับ คุณหมอก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง ๆ และตอนนี้น้องชายของผมก็ได้ยืดยาวขึ้นมาเลยครับทุกคน หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้นะครับผม เป็นไงครับภาพประกอบอร่อยไหมล่ะเฮ้ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงเจ็บตรงไหนบ้างไหมแล้วรูปลักษณะมันต่างไปเยอะไหมเดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนหลังจากที่ของผมหายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าทุกคนบอกเลยว่านวัตกรรมที่ Masterpiece เนี่ยสุดยอดมากๆอลังการงานสร้างที่สุด
ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการทำยาวของคุณมอส
ครับผม ใช่ครับผม
พอลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วได้ดีขึ้นมา
ตอนนี้รู้สึกแบบไม่เจ็บครับไม่มึนหัว
มีเวียนหัวไม่มี
ใช่ครับตื่นขึ้นมาก็แบบโอเคเลยอย่างเงี้ยครับ